จังหวัดมหาสารคามเป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่กึ่งกลางภาคอีสาน มีความโดดเด่นเรื่องแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพสูง การใช้พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาข้าวกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นฐานเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัด ดังนั้น แหล่งน้ำจึงมีความสำคัญอย่างมาก ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงวิถีการเกษตร และชีวิตของผู้คนในถิ่นสะดืออีสานแห่งนี้ จังหวัดมหาสารคามยังให้ความสำคัญกับระบบสาธารณสุขในการส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี โดยเฉพาะในภาวะเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และการสร้างระบบการรับมือต่อโรคอุบัติใหม่
ปัญหา climate change ของโลก ซึ่งได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง สิ่งที่เกิดชัดเจนก็คืออุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่การประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมาก
ทำอย่างไรที่เราจะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรมีการเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรได้มาตรฐานตรงความต้องการของตลาด
จังหวัดมหาสารคามเองเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องภัยแล้งตามมา
ฝนตกตกหนักเกิดน้ำท่วม ฝนแล้งทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำในจังหวัดมหาสารคามของเรา
ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศต่างๆ
สิ่งที่มันตามมานะครับก็คือโรคที่ เรียกว่าเราไม่เคยคุ้นเคยเลย เรียกว่าโรคอุบัติใหม่
การรักษามันก็ยากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาในการรักษานี่ยาวนานขึ้น
จังหวัดมหาสารคามมีพื้นที่ทางการเกษตรประมาณ แปดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตร ปัจจัยที่มีความสำคัญก็คือน้ำ
จากปัญหา climate change ทำให้เกิดสภาวะน้ำแล้ง น้ำท่วมของจังหวัดมหาสารคามนะครับ เราก็มียุทธศาสตร์ในการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ แหล่งน้ำเช่น โครงการขุดลอกแก้มลิง โครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำระหว่างแม่น้ำชี โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับ เพิ่มพื้นที่ชลประทาน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดมหาสารคามได้มีการเพิ่มพื้นที่แหล่งน้ำทำให้เรามีพื้นที่ทำการเกษตรได้เพิ่มขึ้นมากกว่า หกหมื่น ไร่ อันนี้จะตอบปัญหาในเรื่องการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของจังหวัดมหาสารคาม เราได้มีแผนในการที่จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยในช่วงฤดูแล้งทำให้เกษตรกรสามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึง
ก็ปลูกผสมผสานครับ สวนมีสวนโกโก้ มีกล้วย มีพริกไทย ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพืชอายุสั้น ปลูกผสมผสานนะครับ
ในส่วนของการลดภาวะโลกร้อนนะครับหรือ climate change เนี่ยจังหวัดมหาสารคามเราได้มีโครงการนำร่อง ซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นโมเดลต้นแบบในเรื่องการไถกลบตอซัง แล้วนำฟางข้าวนะครับ ซึ่งมีปริมาณมากมาใช้ประโยชน์ในด้านการปศุสัตว์ เพื่อเอื้อให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้มากขึ้น และทางปศุสัตว์เองก็มีพืชอาหารสัตว์ ในการที่จะใช้เลี้ยงสัตว์ในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งก็จะทำให้เราลดพื้นที่การเผาตอซังในพื้นที่ได้เป็นจำนวนมาก ทางจังหวัดได้มีนโยบายในการที่จะเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพ และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตร
ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเองมีแผนงานโครงการนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรวมถึงให้เรามีความมั่นคงด้านอาหารนะคะ เราจะมีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งจะมีเกษตรกรต้นแบบเป็นประธานจาก สิบสาม อำเภอนะคะอำเภอละ หนึ่ง จุด ซึ่งเป็นจุดต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้ตลอดจนนโยบายที่สำคัญของกระทรวงเกษตร
ศูนย์เรามีจุดเด่น สิ่งหนึ่งก็คือการทำข้าวอินทรีย์ที่ได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand นะครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกระบวนการการที่จะนำข้าว หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเป็นข้าวสดออกจากแปลงนา เราก็จะมาทำการ อบข้าวให้ข้าวแห้งนะครับ กระบวนการอบข้าวก็จะมีประโยชน์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอัตราความแตกหักของข้าวก็จะลดลง ข้าวก็จะได้ปริมาณข้าวสารมากขึ้น
ส่วนหนึ่งก็คือการเลี้ยงโคซึ่งมีอยู่ประมาณ สองแสน ตัว แล้วก็มีการเลี้ยงกระบืออยู่ประมาณ ห้าหมื่น ตัว อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้สำคัญของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดมหาสารคาม
จากภาวะโลกร้อนดังกล่าวเนี่ยสิ่งที่มันตามมานะครับก็คือโรคที่ เรียกว่าเราไม่เคยคุ้นเคยเลยเรียกว่าโรคอุบัติใหม่ก็จะเป็นโรคตั้งแต่โรคไข้หวัดนกโรคซาร์ก็ตามแล้วล่าสุดที่ยังมีผลกระทบจนถึงทุกวันนี้สามปีเศษแล้วเนี่ยก็คือโรคไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
จากการที่โลกเปลี่ยนแปลงและทำให้เกิดฤดูฝนยาวนานขึ้นเนี่ยทำให้โรคที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยการรักษามันก็ยากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาในการรักษานี่ยาวนานขึ้น จากแต่ก่อนนี่ใช้เวลาแค่สัปดาห์เดียว แต่ตอนนี้คือ สามถึงสี่ เดือนโรคมันก็ยังคงต่อเนื่องกันอยู่
นโยบายก็คือทำให้เกิด Health in All Policy นะครับก็คือทำให้นโยบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับจะแก้ไขปัญหาผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งคำตอบสุดท้ายนะครับของทุกความสำเร็จก็คือการมีสุขภาพดีครับ
นอกจากโครงการที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่เรายังมีโครงการปลูกต้นไม้คนละต้นของนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดมหาสารคาม นั่นหมายความว่าเราจะมีต้นไม้เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าต้น ก็ทำให้เรามีพื้นที่ป่ามากขึ้น สามารถที่จะลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดี ตามสโลแกนจังหวัดก้าวไกลสู้ภัย Climate Change ครับ